นิทานเรื่อง บ่างช่างยุ ในอาณาจักรแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด มีป่าใหญ่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด ที่อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นกระรอก ชะนี ลิง และกระต่าย ทุกตัวช่วยกันทำงานและแบ่งปันกันในสิ่งที่ตนเองมี แต่วันหนึ่ง บ่าง สัตว์ตัวเล็กที่ขึ้นชื่อในเรื่องความฉลาดแกมโกงและช่างยุแย่ ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในป่าแห่งนี้ บ่างเป็นสัตว์ที่มีความสามารถพูดจาหวานล้อมเก่ง มันมักสร้างความเข้าใจผิดในกลุ่มเพื่อนสัตว์ เพื่อให้ตนเองได้ผลประโยชน์โดยไม่ต้องลงแรง วันหนึ่ง ขณะที่กระรอกกำลังเก็บผลไม้จากต้นไม้ใหญ่ บ่างก็เดินเข้ามาแอบพูดกับลิงที่นั่งอยู่ใกล้ๆ นี่เจ้าลิง เจ้ารู้ไหมว่ากระรอกแอบเก็บผลไม้ไว้กินเอง โดยไม่แบ่งใครเลยนะ บ่างพูดด้วยเสียงเจ้าเล่ห์ ลิงทำหน้าครุ่นคิด จริงหรือ กระรอกดูเหมือนเป็นสัตว์ใจดี ไม่น่าจะทำแบบนั้นหรอก บ่างยิ้มและตอบ ข้าเห็นกับตาเลยละ ถ้าเจ้าไม่เชื่อ ลองไปถามกระต่ายดูสิ กระต่ายก็บ่นเรื่องนี้เหมือนกัน เมื่อได้ยินดังนั้น ลิงเริ่มไม่ไว้ใจกระรอก มันเดินไปถามกระต่าย นี่เจ้ากระต่าย เจ้าคิดว่ากระรอกเอาผลไม้ไปเก็บไว้กินคนเดียวจริงๆหรือ กระต่ายที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็ตอบกลับอย่างสับสน ฉันไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นหรอกนะ บางอาจจะเข้าใจผิด ลิงเริ่มไม่พอใจ บ่นในใจว่า ดูเหมือนทุกตัวจะมีอะไรปิดบังกันจริงๆแหละ บ่างเดินไปที่รังของกระรอกและแกล้งพูดขึ้น เจ้ากระรอก เจ้ารู้ไหม ชะนีชอบนินทาเจ้า บอกว่าเจ้าขี้เกียจ และเอาเปรียบสัตว์ทุกตัวในป่านี้ กระรอกได้ยินดังนั้นก็โกรธ จริงหรือ ทำไมชะนีถึงพูดแบบนั้นล่ะ ข้าก็ทำงานหนักไม่ใช่หรือ บ่างแซงถอนหายใจและพูดว่า ข้าก็แค่บอกเจ้าตามที่ได้ยินมาเท่านั้นละ แต่เจ้าอย่าบอกใครล่ะว่าเรื่องนี้ข้าเป็นคนเล่าให้เจ้าฟัง เดี๋ยวชะนีจะโกรธข้า กระรอกเริ่มไม่พอใจชะนี และเริ่มเลี่ยงที่จะพูดคุยด้วย วันหนึ่ง ลิงเห็นกระรอกกำลังเก็บผลไม้จากต้นไม้ใกล้ที่อยู่ของตัวเอง ลิงเดินเข้าไปพูดด้วยความไม่พอใจ นี่เจ้ากระรอก เจ้าไม่คิดหรือว่าจะแบ่งผลไม้ให้พวกข้าได้กินบ้าง ข้าได้ยินว่าเจ้าเก็บไว้กินคนเดียวตลอดเลย กระรอกตกใจและตอบกลับ อะไรนะ ข้าไม่เคยทำแบบนั้นนะ ใครพูดแบบนี้กับเจ้าล่ะ ลิงตอบอย่างโมโห ก็เจ้าบางไงล่ะ เป็นคนเล่าให้ข้าฟัง เจ้าอย่าโกหกเลย สัตว์ทั้งสองตัวทะเลาะกันเสียงดัง จนสัตว์ตัวอื่นเริ่มมามุงดู ชะนีที่สังเกตการอยู่นาน เริ่มจับพิรุธบางได้ มันจึงแอบถามกระต่าย นี่เจ้ากระต่าย เจ้าสังเกตไหม ว่าตั้งแต่บางเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเรา พวกเราทะเลาะกันบ่อยขึ้น กระต่ายพยักหน้า ใช่ใช่ ข้าก็เริ่มรู้สึกเหมือนกัน ทุกครั้งที่มีปัญหา บางมักจะอยู่ใกล้ๆ ชะนีและกระต่ายจึงเริ่มร่วมมือกันจับผิดบาง และคอยสังเกตการณ์ วันหนึ่งชะนีและกระต่ายแอบฟังบางพูดกับลิง เจ้าลิง ข้าได้ยินว่าชะนีคิดจะขโมยอาหารของเจ้า เจ้าควรระวังตัวไว้นะ บางกล่าว เมื่อได้ยินดังนั้น ชะนีก็เดินออกมาจากที่ซ่อนพร้อมกับกระต่าย หยุดพูดจายุแยงเสียที เจ้าบาง ข้าได้ยินทุกอย่างหมดแล้ว เจ้านี่เองที่เป็นตัวการที่ทำให้พวกเราทะเลาะกัน ชะนีตวาด บางตกใจและพยายามแก้ตัว ข้าแค่พูดตามที่ข้าได้ยินมาเท่านั้น แต่สัตว์ตัวอื่นที่มารวมกันก็เริ่มเข้าใจว่า บางเป็นผู้สร้างความแตกแยกในป่าแห่งนี้ พวกมันจึงช่วยกันขับไล่บางออกไปจากหมู่บ้าน หลังจากที่บางออกจากป่าแห่งนี้ไป ป่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง สัตว์ทุกตัวเริ่มพูดคุยกันและปรับความเข้าใจกัน คติสอนใจจากนิทานเรื่องนี้ คนที่ชอบยุแย่สร้างความแตกแยก จะไม่มีที่ยืนในสังคม สุดท้ายแล้ว ความจริงและความสามัคคีจะชนะทุกสิ่ง นิทานเรื่อง ผีพนัน ณ หมู่บ้านเล็กๆในชนบท มีครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยสามีชื่อสมชาย ภรรยาชื่อจัน และลูกชายวัย5 ขวบชื่อแก้ว ครอบครัวนี้เคยอยู่อย่างเรียบง่าย และมีความสุข แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อสมชายติดการพนัน วันหนึ่ง สมชายกลับบ้านช้ากว่าปกติ จันเริ่มสงสัยและถามขึ้นว่า พี่สมชาย วันนี้ไปไหนมา ทำไมกลับบ้านช้าจังเลย อ๋อ ไปคุยกับเพื่อนที่ตลาดน่ะ ไม่มีอะไรหรอก สมชายตอบอย่างเลี่ยงๆ แต่วันเวลาผ่านไป สมชายเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ และมีพฤติกรรมแปลกๆ บางวันเงินที่ควรนำมาซื้อข้าวของในบ้านก็หายไป พี่สมชาย เงินที่จันให้ไว้ซื้อของล่ะ ทำไมเหลืออยู่แค่นี้จ๊ะ จันถามด้วยน้ำเสียงสงสัย เออ ฉันเผลอทำหล่นที่ตลาดมั้ง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหาใหม่ให้ สมชายตอบ ที่แท้สมชายติดการพนัน และเริ่มเล่นทุกคืนที่บ่อนในหมู่บ้าน เงินเก็บที่ครอบครัวสะสมมานาน เริ่มหมดไปเรื่อยๆ คืนหนึ่ง จันตัดสินใจตามสมชายไป จนพบว่าเขากำลังนั่งเล่นไพ่ในบ่อน จันเดินเข้าไปพร้อมพูดเสียงดัง พี่สมชาย นี่หรือสิ่งที่ทำทุกคืน เงินในบ้านหมดไปเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม สมชายตกใจและพยายามแก้ตัว จัน เธออย่าเสียงดังสิ มันแค่เล่นสนุกสนุก ไม่ได้จริงจังอะไรหรอก จันโกรธมากและดึงสมชายกลับบ้าน แต่สมชายก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนี้ เขายังคงไปบ่อนทุกคืน บางครั้งถึงขั้นยืมเงินจากคนในหมู่บ้านเพื่อไปเล่นต่อ ลูกชายตัวน้อยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ แม่ครับ ทำไมพ่อไม่เล่นกับแก้วเลย พ่อไม่รักแก้วแล้วเหรอครับ จันได้แต่กลั้นน้ำตาและตอบลูกว่า พ่อรักแก้วจ้ะ แต่ตอนนี้พ่อหลงผิด เราต้องช่วยพ่อกันนะ หลังจากที่สมชายเริ่มติดการพนันหนักขึ้น เขาได้พบกับคนในบ่อนที่พูดชักจูงเขา นี่สมชาย นายมีดวงกับการพนันนะ แค่คืนนี้เพิ่มเติมพันอีกหน่อย นายอาจจะได้ทุนคืนทั้งหมดเลยก็ได้ สมชายหลงเชื่อและเพิ่มเงินเดิมพันด้วยความหวังว่าจะชนะ เพราะเขาไม่รู้ว่าคนที่มาชักจูงเขาเป็นหน้าม้า ที่เล่นทีไรก็ได้เงินกลับมาเยอะแยะ เขาจึงลงเดิมพันด้วยเงินทั้งหมด ด้วยความหวังว่าจะชนะ แต่สุดท้ายกลับเสียเงินทั้งหมด เมื่อกลับมาถึงบ้าน จันเห็นสีหน้าของสมชายที่ดูเศร้าสลด เธอจึงถามว่า พี่สมชาย วันนี้เล่นเสียอีกแล้วใช่ไหม สมชายตอบเบาๆ จัน ฉันเสียเงินทั้งหมดเลยอะ แต่ฉันแค่ต้องการได้มันคืน ฉันจะลองอีกครั้ง ฉันมั่นใจว่าคราวหน้าต้องชนะแน่ๆ จันพูดด้วยความรู้สึกโมโห พี่สมชาย นี่หรือสิ่งที่เธอหวัง ทุกครั้งที่เธอเสียไป เธอก็บอกว่าจะชนะ เธอไม่เห็นหรือว่ามันกำลังทำลายชีวิตของครอบครัวเรา คำพูดของจันเหมือนเข็มทิ่มใจ แต่สมชายก็ยังดื้อดึง และเชื่อว่าโชคชะตาจะทำให้เขาได้เงินกลับมาอีกครั้ง วันหนึ่ง เจ้าหนี้จากบ่อนมาทวงเงินที่บ้าน ไอ้สมชาย คืนเงินฉันมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นมันไม่จบแค่นี้แน่ จันที่ได้ยินถึงกับตกใจ พี่สมชาย นี่พี่ถึงขั้นยืมเงินเขาเล่นพนันแล้วหรือ เจ้าหนี้ตะโกนกลับมา ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่คืน ฉันจะยึดบ้านหลังนี้แทน จันรีบเจรจาขอเวลาผ่อนผัน และตัดสินใจขายสร้อยทองที่แม่ให้ไว้ตั้งแต่แต่งงาน เพื่อใช้หนี้ หลังจากนั้นจันพูดกับสมชายด้วยน้ำตา พี่สมชาย ฉันยอมเหนื่อยมาตลอดเพื่อครอบครัวของเรา แต่สิ่งที่พี่ทำมันเหมือนทำลายทุกอย่าง พี่จะให้ลูกกับฉันอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน สมชายเริ่มรู้สึกผิด แต่ก็ยังลังเลที่จะเลิก จนกระทั่งวันหนึ่ง แก้วล้มป่วยหนัก แต่สมชายไม่มีเงินพาลูกไปหาหมอ เพราะเงินหมดไปกับการพนัน พ่อครับ แก้วไม่อยากป่วยเลย แก้วอยากให้พ่อกลับมารักเราเหมือนเดิม เสียงลูกชายพูดด้วยน้ำตา คำพูดของแก้ว สมชายเหมือนถูกตบหน้าให้ตื่นจากความฝัน เขาตัดสินใจที่จะไม่เล่นการพนันอีก แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่เดินผ่านบ่อน เขาก็อดใจไม่ได้ที่จะกลับไปเล่นอีก ด้วยความหวังว่าจะได้เงินที่เสียไปกลับคืนมา คืนหนึ่ง สมชายกลับมาบ้าน พร้อมกับบาดแผลที่ใบหน้า จันรีบวิ่งเข้าไปถาม พี่สมชายเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีแผลแบบนี้ล่ะ สมชายตอบด้วยเสียงอ่อย เพื่อนที่บ่อนมันหลอกฉันให้ยืมเงินไปแทงให้ บอกว่าถ้าชนะจะแบ่งครึ่งหนึ่ง แต่สุดท้ายมันหนีไปพร้อมเงินทั้งหมด ฉันเลยทะเลาะกับคนอื่นในบ่อนน่ะ จันตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน นี่พี่ถึงกับเชื่อใจคนพวกนั้น จนยอมให้เงินเขาไปเลยเหรอ พี่ไม่เห็นเหรอว่าคนพวกนี้ไม่ใช่เพื่อนแท้ สมชายเริ่มร้องไห้และพูดว่า พี่ผิดเองจัน พี่ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ จันมองสมชายด้วยน้ำตา และพูดว่า เพื่อนแท้จะไม่ชวนเราไปในทางที่ผิด พี่ต้องเลือกเองแล้วว่าจะเอาครอบครัวหรือชีวิตในบ่อน คำพูดของจันเมียรักทำให้สมชายเริ่มคิดได้ เขาตัดสินใจเลิกเล่นการพนัน เขาทำงานหนักขึ้นเพื่อชดเชยสิ่งที่เสียไป จันให้โอกาสเขาและช่วยดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ในที่สุดครอบครัวก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง วันหนึ่ง สมชายพูดกับจันว่า จัน พี่ขอบคุณเธอมากนะ ที่ไม่ทิ้งกัน ในวันที่ชีวิตล้มเหลวทุกอย่าง และให้โอกาสพี่ พี่สัญญาจะไม่กลับไปทางเดิมอีก จันยิ้มพร้อมกับพูดว่า ครอบครัวเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันหวังว่าคราวนี้พี่จะรักษาคำพูดนะ คติสอนใจจากนิทานเรื่องนี้ การพนันไม่เคยนำความสุขมาให้ แต่กลับทำลายทุกสิ่งที่เรารัก จงเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง และอย่าละเลยครอบครัวที่เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต อย่าเชื่อโชคลางหรือดวงในการแก้ปัญหา เพราะไม่มีสิ่งใดมาทดแทนความพยายามและการทำงานหนักได้ การพนันไม่ใช่หนทางที่จะช่วยชีวิตเราให้ดีขึ้น มิตรแท้จะช่วยเหลือเราและพาเราไปในทางที่ดี แต่มิตรเทียมจะพาเราไปสู่ความล่มจม จงเลือกคบเพื่อนที่เป็นแรงบันดาลใจและช่วยพัฒนาชีวิตเรา นิทานเรื่อง กาในฝูงหงส์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ที่มีน้ำใสราวกับกระจก ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของหงส์ขาวผู้สูงศักดิ์และสง่างาม หงส์เหล่านี้มีชีวิตอยู่ในความสะอาดและความสงบสุข พวกมันบินอวดความงามเหนือฟากฟ้าและแหวกว่ายในน้ำด้วยความสง่างามที่ยากจะหาใครเปรียบ วันหนึ่งมีอีกามาตัวหนึ่ง อีกานั้นหลงทางมาจากป่ารกร้างแห่งหนึ่ง อีกาเหน็ดเหนื่อยจากการบินและโหยหาน้ำสะอาด จึงบินลงมาที่ทะเลสาบแห่งนี้เพื่อพักพิง เมื่ออีกามาถึงทะเลสาบ มันมองดูหงส์ที่ว่ายน้ำอย่างสง่างามด้วยความอิจฉา ทำไมหงส์พวกนี้ถึงดูสง่างามขนาดนี้นะ ฉันก็อยากจะเป็นเหมือนพวกมันบ้าง อีกาพูดกับตัวเอง ในที่สุด อีกาตัดสินใจเดินเข้าไปหาและทักทายฝูงหงส์ สวัสดี ข้าชื่อกุย ข้าอยากมาอยู่กับพวกเจ้า อีกากล่าวด้วยเสียงอันดัง หงส์ตัวหนึ่งในฝูง ชื่อว่าสุวรรณ หันมามองด้วยความสงสัย เจ้าคืออีกา เหตุใดเจ้าจึงอยากอยู่กับพวกเราล่ะ สุวรรณถาม เพราะข้าอยากเป็นเหมือนพวกเจ้า ข้าเบื่อชีวิตในป่ารกร้างแล้ว ข้าอยากอยู่ในที่ที่สง่างาม และมีชีวิตที่ดีขึ้น อีกาตอบ หงส์ในฝูงมองหน้ากันด้วยความลังเล แต่ด้วยความใจดี พวกมันจึงยอมให้อีกาอยู่ร่วมฝูงด้วย วันแรกที่อีกาอยู่กับหงส์ อีกาพยายามทำตัวให้เหมือนหงส์ที่สุด มันพยายามว่ายน้ำอย่างสง่างามเหมือนหงส์ แต่กลับทำให้น้ำกระจายไปทั่ว จนหงส์ตัวอื่นไม่พอใจ นี่เจ้าอีกา เจ้าทำให้น้ำขุ่นและกระเซ็นใส่พวกเรานะ หงส์ตัวหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงตำหนิ อีกาพยายามแก้ตัว ข้าขอโทษ ข้ายังไม่ชิน ข้าจะพยายามให้ดีขึ้น เมื่อถึงเวลาอาหาร หงส์มักจะกินพืชน้ำอย่างสงบ แต่อีกากลับส่งเสียงดังและแย่งกินอาหารจากหงส์ตัวอื่น นี่เจ้าทำตัวไม่เหมาะสมเลยนะ พวกเราอยู่กันด้วยความสงบ เจ้าควรปรับตัวให้เข้ากับพวกเรา หงส์ตัวหนึ่งพูดขึ้น อีกาเริ่มรู้สึกอึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเอง มันคิดว่า ทำไมพวกมันถึงจู้จี้นัก ข้าก็แค่ทำตามแบบของข้าเท่านั้นเอง วันหนึ่งขณะที่หงส์กำลังบินขึ้นฟ้าด้วยความสง่างาม อีกาพยายามบินตาม แต่ด้วยปีกที่อ่อนแอและน้ำหนักตัวที่ต่างกัน มันไม่สามารถบินสูงเท่าหงส์ได้ เจ้าอีกา บางทีเจ้าอาจจะเหมาะกับการอยู่ในที่ที่ของเจ้ามากกว่าที่นี่นะ หงส์ตัวหนึ่งพูดขึ้นอย่างสุภาพ อีการู้สึกน้อยใจและตอบว่า ข้าเพียงแค่อยากจะอยู่กับพวกเจ้าเท่านั้นละ ข้าไม่คิดว่าความแตกต่างจะทำให้เราเข้ากันไม่ได้ หงส์ตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง มันไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากยอมรับเจ้าหรอกนะ แต่ความแตกต่างของธรรมชาติระหว่างเราทำให้เจ้ากับพวกเราไม่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบได้ เจ้าควรกลับไปในที่ที่ของเจ้า ที่เจ้าเป็นตัวของตัวเอง และมีความสุขในแบบของเจ้าเถิดนะ อีกานิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบ บางทีเจ้าอาจพูดถูก ข้าจะกลับไปที่ที่ของข้า ขอบคุณที่ให้ข้าได้เรียนรู้ ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เหมาะกับข้า ว่าแล้วอีกาก็บินกลับไปยังป่ารกร้าง และใช้ชีวิตตามธรรมชาติของมัน แม้จะไม่ได้มีชีวิตที่สง่างามเหมือนหงส์ แต่มันก็พบความสุขที่แท้จริงในที่ที่เหมาะสมกับมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มีชนชั้นหรือลักษณะต่างกัน ย่อมมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ความพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนคนอื่น อาจนำมาซึ่งความทุกข์ สิ่งที่ดีที่สุดคือการยอมรับตัวเอง และหาความสุขในแบบของตัวเอง